มาสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับลีฟอีซูซุมหานครวันนี้ทางอีซูซุมหานคร เรามีกิจกรรมสายมูให้กับลูกค้านะครับนี่เราพาชมบรรยากาศวันนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ นะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับของ อีซูซุมหานครนะครับนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับอยากเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้รีบมาออกรถกับทางเราได้เลย วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
วัดหลวงพ่อโสธรครับ
จังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทราครับ
สะเชิงเทรา
เขาชิงช้า
เออนะครับนี่ครับ วันนี้เราพาลูกค้ามาจัดงาน งานนี้ชื่องานอะไรพี่
เอ่อมหาเฮงครับอีซูซุมหานคร
อ่านะครับที่วัดหลวงพ่อโสธรนะนี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็เริ่มเข้าไปไหว้กันแล้ว เรามีเสื้อแจกลูกค้าด้วยนะอ่า พอ
เอาเลยเอาเลย
พอเราไหว้เสร็จไปไหนต่อพี่
กินข้าวครับ
กินข้าวแล้วก็ไปที่ไหนต่อฮะ
วัดสมานครับ
วัดสมานเนาะ อ่า ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นไหม
มีครับ
โปรโมชั่นอะไรพี่
ไม่รู้
ตอนนี้ทางเราก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่มีงบจำกัดหรือว่าดาวน้อยนะฮะ เป็นตัวแคปแคป เอส ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่า น้ำย่อยเขาเรียกน้ำย่อยนะครับ
ฝั่งนู้นเนี่ย น่าจะฝั่งนู้นมันเป็นดอก
ผมก็ไม่ค่อยได้เข้านะเพราะผมอิสลามแต่ผมพาลูกค้ามาเฉยๆนะครับ อ่า ผมพาไปดูด้านในที่เขาไหว้หลวงพ่อโสธรกันนะครับ คนเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ มา แบบนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถกระบะนะครับตอนนี้ทางเราจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ แอล เอส ดี เอ นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ทักเข้ามาหาเลย หรือลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไปแล้ว แล้วดูเราอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้ ได้เลยนะครับ เรามีทุกเดือนนะครับ เดี๋ยวจะให้ทาง เอส ซี ติดต่อไปนะครับ เรามีทุกเดือนไหมพี่งานกิจกรรมแบบนี้
มีทุกเดือนครับ
กิจกรรมสายมูมีทุกเดือนถูกไหม
ครับผม
นะครับ อ่านะฮะ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคนเยอะด้วย ร้อนด้วย อืม ก็ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเอา
นี่คือเซลล์หรือวินมอไซค์
ก่อนเดินเข้าไป
ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ